ครับวันนี้
ไม่ใช่ตัวเล็ก
พาจอนนี่มาหาปลานะครับ เจอไหม นี่ครับกลางคืนถนนขาด ถนนที่นาเราเองครับ
มาตรงนี้
ปลา มันมันรั่ว ไปมาแล้ว
เดี๋ยวกินแล้วเนี่ย นี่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 
ไหนไหน
นี่เห็นไหม
เจอไหม แทงโอ้โหเกือบเกือบไปแล้ว
ปลาช่อน
นี่เจอแล้ว แต่พลาด น้ำมันท่วม ถนน เจอไหม ถึงน้ำไหลแล้วน้ำไหล ไปยิงอะไรวะ นี่นี่นี่ เออนี่เห็นไหม
ใช่ไหม นี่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  ไม่ใช่ตัวเล็ก นั่นนั่นเห็นไหม
อืม ในกล้องอาจมองไม่เห็นนะครับ
นี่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  เห็นไหม
แทงแทง
แล้ว ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้ เออนั่นแหละนั่นแหละ โดนไหม
ไม่รู้เลย
ในพรานน้อย
ไม่ได้ นี่
อืม
ไปแล้ว
นะฮะ โอ้โหนี่นะครับปลา แป๊บนึงนะ เป็น
เห็นตัวใหญ่ได้ตัวเล็ก
อืม อ่ะเอาละครับ หนึ่งแต้ม ใส่แล้ว
เร็วๆจะไปอีกตัว
ปลาช่อน
นี่นี่ใคร นี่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 
ไหน ไหน
เห็นไหม
เออนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ ชุบโอ้โหได้ไหม
ได้ได้ได้
ไม่เข้า
จับจับ
นี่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 
จับ
นี่ จับเลยเหรอ ได้ไหม
ได้
โอ้โหสุดยอด จับมือเปล่าเลย โอ้นายพรานเรา ได้ปะ ปลาเนื้ออ่อนด้วยเหรอ ดูดีดีดูดีดี
ไม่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 
เออนั่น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 แหละคู่กัน ไหน ไหนไหนไหนเจอไหม เจอไหมเออนี่นี่
ไม่
เห็นไหม
โดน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 
โดนก็ยกมา โดนยกมาเลย
เดี๋ยว เอา
ยกไม่ได้ยก เออ
กุ้งเดี๋ยว ปล่อยก่อน หนูจะเอา
ฮะ
อะไรวะ
ลา
นี่เนี่ยใส่ตรงนี้
ไหน
เนี่ย
แป๊บนึง
ใส่ตรงนี้เลย เนี่ยสดๆเนี่ยหลายตัวเลยเนี่ย
โอ้โอ้แทงแทงแทงนะแทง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 เดี๋ยวแป๊บนึง
ไปไปไป
แป๊บนึงแป๊บนึง จับให้แป๊บนึง
เออ
ไปไหนแล้ว อ้าวไม่ได้มันออกรูเนี่ย เขาไม่แทงกันนะ แป๊บนึง
มันอยู่รวมๆกัน
อืมชอบอยู่รวมกัน อืมเห็นไหม เอาไปหยิบแทง แทงเลยเอา นี่นี่เออนั่นแหละ เอาไหมเอาไหมไม่เป็นไร นั่นเอาสองตัวเอาเลย ได้ไหม
ตัวอีกตัวนึง
เฮ้ยโดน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 แป๊บนึง แป๊บนึงพุงจับกัน โอเค นี่ครับ เห็นไหม บรรยากาศหาปลานะครับ ช่วงมืด
มันไปเลย
นี่ปลาพวกปลากดเยอะ ฝีมือจะพี่แทง เราจะเอาแต่ปลาเนื้ออ่อนนะ ปลาช่อนไม่ต้องแทงแล้ว กดสี่แต้มปลาช่อนแต้มหนึ่ง นี่ก็เดินไปเดินมานะครับ หาดูปลากด ชอบขึ้น เจอไหม เอาเลย นั่นแหละ ชุบได้ไหม
ไม่ได้
ยกขึ้นก่อนนี่นี่มันมัน นี่เออเออนั่นแหละ ได้ไหม ได้ไหม ดึงขึ้นอืม
ไม่ได้
นี่ มันไปไม่ไกลหรอกนี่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  นี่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  ตัดตรงนี้เห็นไหม เห็นไหม เออเออ
ไม่ได้
เออเอาเอาไม่ได้นี่นี่ ไปแล้ว โอ้ไม่ได้ เดินไปข้างหน้าใหม่ อันนี้ไม่ใช่ เดี๋ยวละเดี๋ยวละ มายกมา หือ จับไหม จับไหมจับไหม
ทำไมตรงนี้มันชอบมา
ไม่รู้ มีอีกไหม ไหนจะไปดูตรงนั้น ตาแดงเต็มเลย อันนี้อยู่หน้าท่อ ตรงนี้ไม่ได้ นี่ลึกตรงนี้เลย
นะคะ ไหนไม่เห็น
แป๊บนึงนะ ซูมซูมก่อน เดี๋ยวแล้ว
ฮะ ไม่
เดี๋ยวแล้ว
ได้ ไม่ได้
นะอีก นู่นนู่นข้างล่าง ข้างล่างมีปลาอยู่ ได้นะ ได้เฉยเลย ตัวเล็กนิดเดียว นี่ นะครับ หนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวหกตัวเจ็ดตัวก่อนหน้านี้ได้สิบตัวครับปรากฏอย่างเดียวโอเคครับผมสวัสดีครับ